กาบทักทายสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบอร์สุภสุคน์เมื่อวานอยู่ใน,ในต่างประเทศเมื่อนี้ก็มาพบมาพ่อกับส่องเบาไล่พาลุยคือเก่าเนาะพี่น้องเมื่อนี้ก็ลุยต่อพี่น้องเลยเปิดภาพมากอะอยู่ในหน้าต้นไม้ที่เขาตัดเมื่อวานพี่น้องเลยเตรียมที่สิลมต้นนี่แหละเมื่อนี้พี่น้องโอเคเนาะพี่น้องนะเข้าไปหลับซมกันเลย สบายดีเล้วบ่าคำมืัอนี้ก็ให้ทา้งบาคำเพิ่นเป็นมือกล้องให้นะสบายดีเสียงถ่ายเลยเนาะเลยต้องขอมุกขอบใจทางเอฟซีเบิร์ตจุกูทุกคนะที่เข้ามาติดตามทั้งซ่องเบาวไล่สายหลอเอ้าบ่าวแมลุยพาลุยบ่าวไลเลยเนาะเลยฝากเด้อบ่าวคำเดิม หม้อกันแล้วเหรอเนาะหัดรอยเห็ดเห็ดขึ้นนํำหนังีนะอาจารย์อยขึ้นนี้เกรทอนออันนั้นเนาะเออลืมบอมันเลยเป็สิบหืตัวนี้ไเสิบห้นก็ไปหมื่นไม่ใหม่หรอัรยานเนาะบารอยู่ใกล้นีเอาทานไม่เมือเหารนบร ขึ้นไปจักตึกสี่ชั้นหชั้นบ่ได้ะสูบเติบได้นังไงได้ตอนทีขึ้นบนชั้นคาขึ้นมาไปข้าชั้นเออขึ้นไปทุกทูมเฮปะบุญคนอัันาเสือโยนเสือใครเออตไหนกันัวนั่งขาอยู่เทิงหูเตี่ยมพ้อมแล้วพี่น้องกันเนาะ

ปีพีมายุนฟังนี่พีนี่ฟังนี่พีอไหี้จเอเลยเออเอาผูทางได้ก่อนเอาเจ้นน้าเจ้านะเอาไปลงก่อนเยเอาตวกลาผูู่มือยารถมือขังใช่้ยต้องใือมาย่ามันลงไปทางสายไพยจลห้ถึงจถึงจิตดิ ห่อนได้เนาะหอนแล้วเอ้ยเออเชือกองเสร็จจะถอดเอาว่าวาบุญบ้านเลยนะลมมาเชียงคัแกเนาะลมมาเชียงท่าได้ไเปลี่ยนเปลี่ยนอัตัวนี้ดีกว่า

หรือว่าหรือว่าสกี้ลงมาหน้่งด้อก็ขกีบนต้นไ้ราสกีลงมาก็ได้เลยมาถ่ายต้นนี้ก็ได้เนาะแมนออ เยอะจากบุกีลงมานนำเลยเนาะเอาต้นไหนก่อนาดิต้นนี่บนี่บอเอาตกางพี่ก่อนไปยังอ๋อตกาาะตก่อนตกกลางก่อนมันมันเป็นลำบใหญ่รงป็นลำน่น้อย เดี๋ยวจะพาสวงงพ่อสช่วงพียไปไยืมด้่อดสีสันเนาะบ้น้ยพ่อตุ๊บกินม่หมดใจจะวายพ่ดใจก็จะวายนแคดชนว่าี้ีแ่งๆวะไคือมาขาปดั้นขาสั้นาสั้นขาส้นใครจว่าี้ทางงาออกบดเลยเนาะงานยังติดอยู่ก็คือว่าเล

Lên này nè Thả lấy hàng lùng nè Nằm lưới vào này lưới เฉียวได้ล้วยั่ลงมไหมเลยนะั่ลงมนลมางลัดก็ได้มันอะเดือนดิไหลเดือนกี่ใบเนาะมาที่นูนเลเนาะยบางอีกลำ้่บัดทีนหูบอนมัน

ัดนี่แหละนี่บนใหญ่ไง้รแหล่นต่ำเด้พอดีนี่ทำนถหูขอไล่ได้บอมองเมอร์ก็ได้สิไล่งานมันก็ได้เออนั่นแหละมองเมอร์นะต้องขึ้นไปหอดพุทธคุณท้อไอ้โดดจ้องเนี่ยโอ้ยธรรมดาได้แทงน่เนาะเนาะไม่แคบเนาะทางเวเซลขัดนากกินทานนี่ใครกินโอ้ยทานไม่มาอีกแล้วอ่าทางกล้องบอนน้อยมือนี่ยังดีแต่ทางบอนน้อยเพิ่นเพิ่น มัดพี่น้องงานนี้ต้องงานนี้ต้องยาน่อยเบาหน่อยนเบาไใส่หล่อเอ้ยเบาไ่ใส่ลุยพาลุยพาลุยาไ่พาลุยคุณจะตามรได้เบาไ่สี่พันุ่นสัตว์กกระเด็นดิสักเดี้ยนึงสมุน่ จะมุงยังบุคะมุ้งยังบุคลนไม่มพี่น้องเองทาอะไรเงุ้้งก็ไม่ด้เป็นได้ดมุ้งาเนาะเป็นก็ได้แกห้งอาเลยเอาเลยวอ้าเลยเลยเลยอ้าเ้อนปจ้งด้เลน่างมือมือลน์มุ้ป็เดือนอยู่ละห้รถดไปก็เน่ยมันหงงนุอ้เน่น้บด มันยังก็น่าเห็นแด้เลนะเดี๋ยวมันไหลลงเลยเดี๋ยวมันไหลลงพด่นอะไวะโกเพื่ท่งดินเป็นนี่ไลยเพื่อที่ทงดินเพื่อรองขาสันไหลตลอดขาสันสันขา 走。来。来 เรียบร้อยเรียบร้อยบ้มิติลีบานนบายหูเลยชว่านหูข้าหูเลยไปลงเตาดิกระขางได้ถิ่นคัดสุดยอดเลยเยนาะเนะสำหรับคลิปนี้กันเบ่าไร้ขอตัวราไปก่อน พี่น้องก็ได้ก็แซก่ก็ติดตามทั้งซ่องมอาไล่พาลุยเลยเด้อพี่น้องเลยสบายดีนะโอเคพี่น้องเป็นไงบ้าง